สวัสดีครับทุกคนก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะ
ไปงานตรุษจีนอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์กัน
ไป ไปอีกแล้วงานตรุษจีนอีกแล้วคลิปรอบที่แล้วนะครับไปงานในเมืองเนาะ
ใช่
เมืองปากน้ำโพนครสวรรค์ก็
วันนี้เรามาอำเภอบ้าง
วันนี้เรามาแบบงานต่างอำเภอบ้างดูซิว่าแบบบรรยากาศจะเป็นยังไง
อำเภอ ใช่ อากาศ
เราเคยมาตอนกี่ปีนะสามสี่ปีที่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
รอบนั้นเอาเอาหลานนิวมาด้วย
เอาหลานนิวมาด้วย
รอบนี้เราไปกันสองคนแม่ลูกนะครับก็เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะครับว่าแบบเออในงานปีนี้แบบจะเป็นยังไง
ใช่ ว่าว่าจะเป็นยังไง
ก็ไม่ได้มาแบบสามปีแล้ว
เราไม่ได้มานานแล้ว
ไป
ไป
เดินทางทุกคนถึงแล้วแม่
ถึงแล้ว
ไป
ไปเตรียมตัว
ไป ไปดูในงานกันนะครับ แม่เอากุญแจไปปะเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ย เรามากัน
หกโมงครึ่งแล้ว
หกโมงครึ่ง ฟ้าสวยอะแม่
อืมใช่
เขายังไม่เริ่มเลย
ของกินเยอะเลย
งาน ป่า ปีนี้เรามากันเองมากันสองคน
สองคนน้องนิวอด
ไม่นี่จะให้ดูมีของกินเยอะนี่ ก็คนยังวันๆอยู่เนาะคนยังมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ริมน้ำริมแม่น้ำ
ริมริมน้ำริมแม่น้ำ
แม่น้ำปิงก้าวเลี้ยว
เก้าเลี้ยว
นะคะภายในบ้านบ้าน ก็ เขาข่าว บริวาร
ฮะ
ข่าวในเรื่องสร้างครอบครัวร่วมกันได้สร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันได้มันไร้วี่แววเป็นช่วงจังหวะของการกลับมาคิดใหม่ ส่วนใครห่างแล้วก็ตามก็เป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลง ตัวเอง นะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองที่เรื่องของ
ไหนเนี่ยแม่ มุนไปเรื่อยเลย
ความก้าวหน้าความอุดมสมบูรณ์
ตรงนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยสวย
หรือแม้แต่กระทั่งว่าเรื่องของความรักก็ตามปัญหา
อืม
ว่าตรงนี้จะเป็นมังกรระเบิดถ้ำทุกคน
ตรงนี้เนี่ย มันเป็นปัญหาของสะสม
เนี่ย
นี่
ออกสวยมากนะ
สามารถทำอะไรได้ได้ดีไปมากกว่าอยู่แล้วล่ะ
มังกรคงออกมาตรงนี้มั้งทุกคนน่ะเนี่ยออกมา
ยิ่งโดยเฉพาะบาง
ใช่
ตรงนี้มั้งเนี่ย
บางคนยังไม่
นี่เรามาอยู่ในอะไรนะ
เพราะฉะนั้น
ศาลเจ้าศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เก้าเลี้ยวใช่ปะ
ใช่
อ่าสังคม
เดี๋ยวเราก็รอดูอะไรนะ พิธีเปิดเอ้ยไม่ใช่รอดูขบวนแห่นะครับวันนี้มาดูขบวนแห่
แห่เจ้าพ่อเจ้าแม่เก้าเลี้ยวแห่
สวยอะแม่
และขอเชิญทุกท่าน ได้พบกับพิธี
แม่ก็นึกว่าวันนี้อากาศเย็นดีฮะพัดลมตัวเลย
นี้ ท่านผู้มีเกียรติครับวันนี้พวกเราทุกคนมาสัมผัสกันในหนึ่ง
พัดลมตัวเบ้อเร่อเลย
เออ
ร้อยสิบแปด
นึกว่าลม
ว่าเอ๊ะทำไม
ปี
นึกว่าลมแรง
เย็น
แห่ง
เออ
เราจะไปไหน
ศรัทธาเจ้าแม่สวรรค์ประทานพรสุดในประเทศไทยถึงเก้าเมตรด้วยกันครับโดยในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของร่วมกันในเขาเรียกว่าความเจรไนในเรื่องของความพิถีพิถันทุกขั้นตอนทำ ตามหลักอย่างถูกต้องตามประเพณีนครสวรรค์นั่นเองครับ
เดี๋ยวเราจะ ไปถนนข้างนอกเนาะ
ท่านผู้มีเกียรติครับสำหรับหนึ่งงานในวันนี้จะเป็นงานที่ผมเชื่อได้เลยว่าท่านที่เพิ่งเคยมาครั้งแรก
ไปดูถนนข้างนอก เขากำลัง
ผมอยากให้ท่านได้สัมผัส
เขากำลังจะเปิดงานแล้ว
ถึงอัตลักษณ์วิถีที่เราเรียกว่าพลังความศรัทธาที่กับความเป็นก้าวเลี้ยวของเรานั่นเองครับฉะนั้นท่านผู้มีเกียรติที่รักครับในว่าการมีข้อมือได้มากล่าวต้อนรับ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศาลเจ้าเก้าเลี้ยวนะครับก็
เจ้า
ได้มากล่าวทักทายเป็น
เดี๋ยวเราจะเดินไปไหน
เราจะไปดูต้นขบวน
มารยาทที่สังคมไทยรักษาไว้ตราบนานเท่านานครับฉะนั้นท่านผู้มีเกียรติ
ไม่เราก็เดินหาว่าแบบเขาจะแห่ไปตรงไหนไม่รู้อะ
แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ที่รักครับณช่วงเวลา
ปะ
ขบวน
นี้ขอเสียง
ก็เดินในตลาด
เดินในตลาด
ปรบมือต้อนรับ
ตกแต่งไฟแม่
ใช่มีไฟโคมไฟเยอะเลย
โคมเต็งลังนะครับ
เดินอีกแล้วพาเดินอีกแล้ว
เดินคราวนี้เรามา อีกซอยหนึ่งนะครับเป็นซอยตรงหน้าศาลเจ้าเก้าเลี้ยว
ตรงข้ามศาลเจ้า
เราจะไปออกอะไรนะถนนตรงไหนนะที่เขาจะมีขบวนนะเขาแห่จากไหนมานะ
จากอำเภอเก้าเลี้ยวแล้วก็มาบรรจบสี่แยกตลาดเก้าเลี้ยวอ่ะ
แห่จาก อ๋อ
อืม
ก็เขาจะแห่มาจาก
จากอำเภอ
อำเภอแล้วก็ตรงมาแล้วก็มาที่ศาลเจ้าใช่ปะล่ะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราก็
ตามไปดู
เดินไปดู แล้วนะครับ
เจออีกแล้ว
มังกรเหมือนในเมือง แล้วเราก็คือไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ต้องมารอทุก ทุกงาน
มาแบบไม่เคยแบบว่ามาพอดีอะต้องรอคอยตลอด
ทุกที่ โอ้โห นี่เราอยู่ตรงลานน้ำพุ
ปีชา
ใจกลางเมืองก้าวเลี้ยว
อำเภอเก้าเลี้ยว
อำเภอก้าวเลี้ยวนครสวรรค์
ไปนี่ หาผู้ใหญ่
อะไรแม่
ปลา ปลาอ้วนนี่จังเลยนะคนน้ำไปหาหลวงพี่
รอดูขบวนแห่
ใช่
เรามารออยู่ที่ศาลเจ้าก็เขากำลังมีการแสดง
เขาแสดงที่นี่ก่อน
ใช่เขามี
แล้วเขาถึงจะไป เริ่มปล่อยขบวนมา
เออใช่เราก็จะรอดูขบวน
คณะเอกก่อน ทีมนักรบแห่ง
มันจะมีช่วงเข้าช่วงออก ปีชงหลักเรื่องเนี่ย จะเจอทุกอย่างในมา ถ้าเปลี่ยนมันก็ไม่ทันละ
ให้อภัยและไม่โกรธ
ซื้ออะไรอีกแล้ว
สตรอเบอรี่แก้ว
เคืองใครง่ายๆนัก
โยเกิร์ต
เป็นคนชอบศึกษาค้นคว้าหาความรู้อยู่เสมอ
ใส่โยเกิร์ตไหม แก้วเท่าไหร่คะ
มีความเพียรพยายามเป็นเลิศ เราก็ควรจะไปแก้ปีชงเสีย
ระหว่างรอ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและความสบายใจของเราเองด้วย
ร้อนไหมนะ
เย็นชื่นใจกินนี่ไปแล้วอ่ะ
สอง
โคจร
หนึ่ง ขอเสียงปร มือด้วยครับและขออนุญาตเก็บภาพความประทับใจด้านบนเวทีนี้สักครู่ สำหรับเหล่าบรรดานางฟ้านาง
ตอนนี้ก็
ได้เห็นมังกรเจ้าแม่กวนอิมใกล้ๆเลย
เราจะรอ เราจะรอดูขบวนนะครับแล้วก็
รอดูขบวน หน้าอำเภอก็จะมีขบวนแห่มาที่หน้าอำเภอแล้วเราเจอกันนะ ได้เห็นเวลาเห็น คนเยอะมากเลย
ตอนนี้คนเยอะเลย
เยอะขนาดอำเภอ
หน้าศาลเจ้า
อำเภอเก้าเลี้ยวคนยังเยอะขนาดนี้
เออแต่เรา
เราเบียดกับเขานั่งเหงื่อพักหมดแล้ว
เราก็รอดูขบวนแล้วเราไม่รู้จะไปตรงไหนเนี่ย ก็เดินตามเขาเห็นคน
เราก็ตามเขาไปเออ
เห็นเขาไปแยกนู้นแยกนี้หลายแยก
ไม่เห็นเขาไปเราก็ตามเขาไปเหมือนกันเนี่ย
ไป
ไม่รู้จะไปถึง
ไปทางไหน
คนเยอะมาก
ทางนู้น ไป แล้วคือเราก็เดินมา ในตลาดอีกแล้ว
เดินไม่
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะไปไหนเมื่อกี้เขาปล่อยขบวนเพราะว่าถ้าอย่างในเมืองนะทุกคนอย่างในเมืองนครสวรรค์เขาจะแบบ
ใช่
ขบวนแห่เขาจะแห่เลยแต่ที่นี่เขาเหมือนแบบ มาเปิดตัวขบวนก่อนตรงศาลเจ้าเกาเลี้ยว
อืม อืม เราก็เดินเนี่ยทั่วทั่วเก้าเลี้ยวเนี่ยอำเภอเก้าเลี้ยว
เราก็เดินตามเขาก็ไม่รู้เขาเดินไปไหนเราก็เดินตามเขา
เราไม่รู้ว่ามาขบวนจะเริ่มเมื่อไหร่เราก็ตามเขาไปก่อน
เออเราไม่รู้ว่าขบวน ก็เห็นเขาเดินกันเราก็เดินทุกคนเขาเดินไปไหนเราก็เดินตามเขาไป
จะเริ่มจุดไหน แสดง สรุปแล้วเขาจะเขาเดินกลับบ้านเราไปก็เขากลับบ้านเขา
นั่งรอขบวน
ยังไม่มายังไม่มา
กี่โมงแล้วนะตอนนี้ สองทุ่มสิบห้า ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งสามทุ่มเลยเนาะ
ยืนจนปวดขาแล้วอะไม่ไหวแล้วขอพักแป๊บ
แต่คนก็เยอะนะเนาะ
เยอะเยอะ
คนขบวนมาแล้วนั่งรอ
เตรียมถ่ายแล้วรถตำรวจยังถ่ายให้ดู
เออ
ขบวนจะมา
แต่ขบวนมาแล้ว อะไร
มาแล้วขบวนมาแล้วทุกคน
ผลทวีคูณ นำความสุขความสำราญให้กับทุกท่าน เฮงเฮง สิงโตหรือหมูใส่ ซึ่งเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งมีอิทธิฤทธิ์มากมายที่จะคอยดลบันดาลโชคลาภมาให้ พร้อมเสียงประโคมดังสนั่นลอยมาอยู่หน้าที่ประทับของพระเจ้าเฉียงหลงและหมดแล้วก็ลอยจากไป สร้างความปิติยินดีให้กับพระเจ้าเฉียงหลงเป็นอย่างมากชาว และจึงนำตำนานเรื่อง จะเสด็จไปยังที่ต่างๆชาวจีนไหหลำ ความ อู ตาปีศาจคองู ท้องหอยแครงยักษ์ เกล็ดปลาตะเพียนหรือปลากระโห้ เล็บอินทรีหรือเหยี่ยว มังกรมีมุขอัศนี ซึ่งเป็นมุขวิเศษ ที่ขยายให้เล็ก มังกรเป็นสัตว์เทพจึงเหาะเหินเดินอากาศได้ ว่ายน้ำดำดินได้
ตอนนี้ก็มังกรมาแล้วนะครับ
มังกรมีสองตัวทุกคน
มีตัวเล็กกับตัวใหญ่
ตัว ใช่มีตัวเล็กกับตัวใหญ่
ก็เดี๋ยวเราจะตามไปดูตรงนู้นเนาะ
เขาบอกว่ามีอะไรนะตรงไปรษณีย์อ่ะ
การแสดง
แสดงเออเราตามไป
ทุกคน
มี
ตาม
เดี๋ยวเราจะ
รูปร่างลักษณะ
ตามขบวน
ไป
จัดอยู่ในประเภทสัตว์เลื้อยคลาน
อะไรนะที่ ศาลเจ้าอีกรอบหนึ่ง
หรืองู
ใช่
ไม่มีปีกแต่
ไป
ตาม
สามารถบินไปในอากาศได้
แล้วเดินนะ ทั่วอำเภอเก้าเลี้ยวเนี้ยปวดขาไอ้แก้วเนี้ย
มังกร หลง
เดิน
หรือเล้ง
เดิน กิโลละ
หาเรื่องเดิน
เป็นสัญลักษณ์
อ่ะ กิโลเดินเนี่ย
แห่งพลัง
สิบกิโลเดินไปสิบ
วันเนี้ย
อำนาจ
กิโล
ความยิ่งใหญ่
พาเดินเนาะ
ไป
เพศชาย สัญลักษณ์
แต่ก็จะบอกว่าขนาดเป็นแบบต่างอำเภอนะแต่เขาก็จัด่
ใช
ยิ่งใหญ่นะครับก็คือแบบมีขบวนแห่สวยเลย
ขบวนเยอะเลยหลาย รถหลาย
มาตามมาตรงนี้อีกแล้ว
มานี่แล้ว
มาต้นขบวนอีกแล้ว ไปทุกคน โคมสวยเลย อันนี้เขาก็มีการ
ใช่ ตก
ประดับเนาะ
ใช่ประดับแต่ละบ้านสวยเลย
ที่บ้าน ใช่แต่ละบ้านก็มีการประดับโคมเขาเรียกอะไรนะโคมเต็งลัง สวยเลย ไปเดี๋ยวเราก็จะไป ศาลเจ้าต่อ
ศาลเจ้าต่อ
นะคะแต่
ชื่อร้านอะไรนะ
ไปนะคะ
อะไร
ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าดาวจร
นายเตี้ยริมเขื่อน
บ้างเอ่ย
อืมเขามีหมูจุ่มหมูกระทะ
หมูจุ่มหมูกระทะเก้าเลี้ยวอุ้ยดีอ่ะ
น่ากิน
จริงๆแล้ว
ร้านใหญ่ด้วยเนาะ
ใครไปยึดติดกับ
ครึ่งปีนี้การเงินครึ่งครึ่งปีคุณอาจจะไม่ มันอาจจะ
ทุกคนก็กลับบ้านแล้วเดิน กี่ทุ่มแล้วเนี่ย สามทุ่มครึ่งมาตั้งแต่
สามทุ่มกว่าแล้ว
มาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่
หกโมงเย็น
หกโมง
ไปทุกคนก็ คลิปนี้นะครับก็เก็บ
เก็บ
ภาพบรรยากาศของงานตรุษจีนเก้าเลี้ยวมาฝากทุกคนนะครับก็ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับก็วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บรรยากาศ บ๊ายบาย